หายแล้วครับโอ้ตัวนี้สวยๆใส่ปลาเค็มเลยตอนนี้ วันนี้เน้นใส่ปลาเค็มวันนี้ โอ้ แต้มนะครับสวยๆเลย งามครับผม โอ้ ประเด็นเรือครับ ประเด็นขึ้นเดินลงนี่แหละ ประเด็นขึ้นเดินลงนี่แหละประเด็น ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนายกอล์ฟครับผมก็วันนี้ มีเวลาสัก ครึ่งวันนิดๆมาลองหมายโรงปูนครับหมายดังหลังโรงปูนคลองเปรมครับผม ก็วันนี้ก็เช่นเคยครับมากับเหยื่อปลาตกปลาแล้วก็ แล้วก็จิ๋วนายศเช่นเคยวันนี้มากับนายศสองคนนายศนั่งอยู่ฝั่งโน้น อันนี้เพิ่งจะลงเบ็ดไปสักพักหนึ่งนี่แหละครับประมาณสัก ตอนนี้ก็เกือบแปดโมง ก็ เดี๋ยววันนี้ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับเพราะว่า คลองเปรมมันรู้สึกว่ามันจะกินได้สักพักหนึ่งแล้วอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วตัวสวยๆ แต่ผมเพิ่งได้มาลองครับ วันนี้มาลองหมายหลังโรงปูนก่อนเพราะว่า หมายดังบ้านส้มกับ โรงประปามัน เหมือนคนจะเยอะครับแต่วันนี้ไม่รู้ว่าคนเยอะเปล่า วันนี้มากับนายศ เจ้าของตะกร้อเดี๋ยวไปหานายศกันดีกว่า อันนี้อันนี้ราวเบ็ดครับผมลงเบ็ดเรียบร้อย นี่ครับสภาพหมายอย่างนี้เลย เดี๋ยวมาหานายศกันดีกว่า นี่ครับผม
นี่ครับ
มากับนายศสองคนนี่นายศลงนี่
ไม่รู้จะหาบหรือจะแห้ว เสื้อแดงชอบแห้ว
เนี่ยครับถ้าผมไม่ได้ผมก็จะมาอาศัยนายศนี่แหละ <laughs> วันนี้ นายศเอาตะกร้อมาด้วยไหมเนี่ย
เอามา
นี่ครับนายศทำตะกร้อนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตะกร้อนี่ หน้าตาเป็นยังไง นี่ครับก้อนนายศ นี่ครับ มีเบอร์อะไรบ้างนายศ
ตอนนี้มี ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด แล้วก็เบอร์หนึ่ง
ครับผมถ้าสนใจสั่งก็ตามเบอร์นี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าสนใจสั่งก็ตามเบอร์นี้เลยครับหรือว่า
เบอร์นี้ หรือสั่งทีมงานได้ครับ
สั่งทีมงานมาได้ครับ ผมน้ามนัสน้าต้นน้าจิ๋วได้หมด เดี๋ยววันนี้ไปชมกันครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะแอบมาขโมยตะกร้อก่อน <laughs> นี่ครับสภาพหมายของเราเป็นประมาณนี้ หาลมอยู่ไม่ไหวร้อน ตัวแล้วครับโอ้สายแวนสายแวน โอ้ มาอีกแต้มครับสวยๆเลยเมื่อกี้ปล่อยไปตัวหนึ่งแล้ว สวยงามครับผม อ่ะ ได้ได้ อาจารย์นี้ไม่เอาอยู่แล้วอาจารย์นี้เก็บ อีกแล้วครับตัวสวยครับตัวหนึ่งครับผม สวยงามเลยตัวนี้ เปิดกล้องเลยครับเมื่อกี้ รีบวัดป่าเลยตัวสวยเลยตัวนี้ โอ้ สวยงามเลยตัวนี้ นี่ครับ ใสสวยๆเลย ไปเร็วไปเร็ว เอาละครับเดี๋ยวไปดูนายศนายศได้ไปแล้ว อี ดูนายศก่อนนายศใสสวยเลย ไอ้ ไอ้อย่างเงี้ยนะ อีเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วสวยงามครับผม เปิดกล้องพอดีเลย ไปแล้วยศ ไปแล้ว นู่นอยู่บนต้นไม้น ก็ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงแล้วครับ จุดที่ผมลงเนี่ยปลาก็ถือว่ากินเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะมีช่วงที่ห่างๆอยู่ เพราะว่า เหมือนเมื่อเช้าน้ำมันไหลดี ก็จะกินจัดหน่อยแต่ว่าตอนนี้เริ่มห่างๆครับแต่ก็กินเรื่อยๆ เมื่อกี้ก็หลุดไปตัวหนึ่ง วันนี้เหมือนจะหลุดเยอะครับเพราะว่า ตรงที่ทางลงอ่ะมันชัน คือเราตกอยู่ข้างบนอ่ะเรา อาศัยแบบยกอย่างเดียว ผมยกหลุดไปหลายตัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อครับว่าเราจะมีแต้มมี สกอร์ให้ได้ชมกันอีกหรือเปล่า ไปชมกันต่อครับผม อืม มาอีกตัวเลยครับโอ้โหตัวสวยเลยตัวนี้ หลังจากหลุดไปสองสามตัวแล้ว สวยงาม ไอ้ไอเรามันนักอนุรักษ์อยู่แล้วตกปลา ไอ้แต้มแล้วครับผมโอ้ยนานๆทีกินตัว เต็มแล้วครับ มาอีกเต็มแล้วครับผม โอ้ยเต็มปากตัวนี้ ก็ บ่ายสามแล้วครับเดี๋ยวส่งงานกันครับผม วันนี้ก็บ่ายสามก็ประมาณนี้ครับผม หลังลงปูนพอได้วัดมันมือ เอาละก็วันนี้ก็ คงต้องลาแค่นี้แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนเดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วครับ